ที่บริเวณหน้ากองบัญชาการทัพเรือภาคที่ สอง ถนนชลาทัศน์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ทัพเรือภาคที่ สอง จัดงานวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทัพเรือภาคที่ สอง ในฐานะศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลเขตทัพเรือภาคที่ สอง ได้จัดงานขึ้น โดยมีสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลทัพเรือภาคที่ สอง จาก ห้า จังหวัดในความรับผิดชอบประกอบด้วย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส โดยมีพลเรือโทสุนทรคำคล้าย ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ สอง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล เขตทัพเรือภาคที่ สอง เป็นประธานในพิธี การจัดงานวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของบรรพชน และสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล ในอดีตที่ได้เสียสละเลือดเนื้อ ชีวิต รักษาชาติและแผ่นดินของเราไว้ รวมทั้งเป็นการแสดงถึงการรวมพลัง การเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ให้แก่สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ให้ตระหนักถึงความรักความสามัคคี พร้อมที่จะเสียสละความร่วมมือในทางราชการในการป้องกันประเทศ ตลอดจนการประกอบกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนในอนาคตต่อไป